ชาวสยามที่เดินทางไกลเข้าสู่หมู่เกาะอินโดนีเซียอันกว้างใหญ่ พวกเขาไม่ได้ปรากฏเพียงในจินตนาการ แต่ถูกจารึกไว้ในภาษาหลายหลาก ทั้งจารึกหิน บันทึกทางการทูต หนังสือเดินทางของนักเดินเรือ และพงศาวดารของราชวงศ์ต่างถิ่น จากเอกสารโบราณหลายภาษา ทั้งชวา มลายู จีน อาหรับ เปอร์เซีย ขอมโบราณ และยุโรปยุคต้น เราพบภาพสะท้อนของชาวสยาม หรือเรียกอีกอย่างว่า Syam Siyam Sayam หรือ Sham กระจายตัวอยู่ใน 6 พื้นที่หลักของอินโดนีเซียสมัยโบราณ นั่นคือ ชวา สุมาตรา อาเจะห์ ปาไซ มะละกา ยะโฮ บอร์เนียว และบาหลี ลอมบ็อก ย้อนเวลาสู่อาณาจักรหมู่เกาะอินโดนีเซียในสมัยโบราณ ที่ซึ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้บันทึกเรื่องราวของชาวสยามไว้อย่างชัดเจน แต่กลับถูกลืมเลือนไปจากความทรงจำร่วม เรื่องราวของกลุ่มคนที่เรียกกันว่า สยาม สยำ หรือ เสียม ในเอกสารโบราณเหล่านี้ จะช่วยให้เราเข้าใจพลวัตของอุษาคเนย์ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ชาวสยามในอินโดนีเซียโบราณนั้น ปรากฏผ่านการบันทึกหลากภาษา ราวกับปริศนาที่ต้องประกอบชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน ภาษาชวา ในราชสำนักมัชปาหิต ใน นาการัตคือตากรรม คศ 1365 มหากาพย์แห่งจักรวรรดิมัชปาหิต กล่าวถึงสยาม ในบัญชีรายชื่อของชนชาติ ที่เข้ามาแสดงความสวามิภักดิ์ เช่น สยาม ยวนา คมี และอายะ คำว่าสยามในที่นี้ยืนเคียงข้างกับชาวยะโฮนา ชาวยะโฮนาอาจหมายถึงชาวตะวันตก หรือชาวอาหรับ สะท้อนฐานะทางการทูตและการค้าของชาวสยามในราชสำนักชวา นักวิชาการอินโดนีเซียตีความว่า สยาม หมายถึงผู้คนจากดินแดนสุวรรณภูมิแถบไทยสยาม ซึ่งปรากฏตัวในเมืองท่าสำคัญอย่าง ทุบัน เกรซิก และสุราบายา รวมถึงศูนย์กลางอำนาจที่โทรวลัน ในดินแดนแห่งมัชปาหิตกับสยามที่เข้าเฝ้าราชวงศ์ ในศิลาจารึกอันเลื่องชื่อ นาการักขึตากรรม คศ 1365 ซึ่งเป็นพงศาวดารของอาณาจักรมัชปาหิต ตอนหนึ่งกล่าวถึงชนชาติที่เข้ามาถวายบังคมต่อพระราชา หนึ่งในรายชื่อนั้นคือสยาม ไม่เพียงเป็นแค่ทูตหรือพ่อค้า หลักฐานจากกีดุงซุนดา และพระราราตอน ชี้ว่าชาวสยามอาจมีบทบาทเป็นทหารรับจ้าง หรือผู้ค้าเครื่องเทศ ที่เดินทางเข้ามายังเมืองท่าสำคัญอย่าง ทุบัน เกรซิก สุรบายา และศูนย์กลางอำนาจที่ทรูวูลัน ในภาษามลายู สัจรามาลายู พงศาวดารมาลายู และฮิกายะราชาราชาปาไซ บันทึกบทบาทของชาวสยามไว้ชัดเจน ในฐานะพ่อค้าจากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ล้านนา ที่เดินทางมาค้าขายในมะละกา ปาไซ และยักโฮ พวกเขาคือส่วนหนึ่งของเครือข่ายการค้าข้ามคาบสมุทรและหมู่เกาะ พ่อค้าสยามในอาณาจักรศรีวิชัยและมลายู ในช่วงที่อาณาจักรศรีวิชัยยังรุ่งเรือง สุมาตราเป็นศูนย์กลางการค้าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บันทึกมลายูและจีนยืนยันว่า สยาม หรือ เสียม ปรากฏตัวในท่าเรือสำคัญอย่าง ปาเลมบัง และจัมบีอย่างต่อเนื่อง พงศาวดารมลายูและซิกายะ ราชาราชาปาไซยังระบุว่า กลุ่มพ่อค้าจากสยามมีบทบาทสำคัญในเครือข่ายการค้าของสุลต่านปาไซทางตอนเหนือของสุมาตรา โดยเฉพาะในช่วงที่อิสลามเริ่มแผ่อิทธิพลเข้ามาในภูมิภาค มะละตาและยักษ์โฮ จุดรวมพลของชาวสยามจากแผ่นดินใหญ่ แม้จะอยู่บนคาบสมุทรมาลายู ไม่ใช่หมู่เกาะอินโดนีเซียโดยตรง แต่มะละกาและยักษ์โฮ เป็นหัวใจของการค้าในภูมิภาค และเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจกับชวา สุมาตรา และบอร์เนียวโดยตรง พงศาวดารมาลายูระบุอย่างชัดเจนว่า คนสยามมีชุมชนตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่จำนวนมาก ทั้งจากลุ่มเจ้าพระยา หลานนาก็มี หลานช้างก็ไม่น้อย บอร์เนียว กาลิมันตัน ชายฝั่งตะวันตกตะวันออกที่รับคนสยาม บันทึกมาลายูชวา เช่น ทุบฟัดอันนาฟิส และเอกสารชวาโบราณ กล่าวถึงพ่อค้าสยาม ที่เดินทางเข้าไปค้าขายในบริเวณปันเตียนัก ทางตะวันตก และกูไตมหาคำทางตะวันออก พื้นที่เหล่านี้เป็นจุดเชื่อมต่อการค้าภายในหมู่เกาะ และมีหลักฐานพบชื่อสยามอยู่ในเครือข่ายการค้าเช่นกัน ในภาษาจีน มุมมองจากมหาอำมาตย์ทางการค้า บันทึกจีนอย่างจูฟานจื้อและดาอูอีจิเลีย 1349 ระบุถึงเสียนอัน คนเสียมสยามในท่าเรือของอินโดนีเซียต่างๆ เช่น ชวาตะวันออก สุมาตรา และปาไซ เป็นการยืนยันว่าชาวสยามมีบทบาทในเครือข่ายการค้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มายาวนาน
ในภาษาอาหรับเปอร์เซีย การเดินทางของสินค้าและความเชื่อ นักภูมิศาสตร์อย่างอัลมาซูดี และอิบนูปัตตูตา กล่าวถึงพ่อค้าสยามในดินแดนสมุทรสุมาตรา โดยเฉพาะในรัฐสุลต่านอิสลามอย่างอาเจะและปาไซ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าเครื่องเทศระหว่างตะวันตกและตะวันออก อาเจะ ปาไซ รอยต่ออินเดียจีนที่มีสยามเป็นส่วนหนึ่ง บันทึกของนักเดินทางอาหรับเปอร์เซีย อย่างอิบนูปตูตา และอัลมาซูดี กล่าวถึงสยามหรือเสียม ว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มพ่อค้าที่เดินทางเข้าสู่ดินแดนอิสลามริมฝั่งทะเลอันดามันทั้งอาเจะและป่าไซ พวกเขาไม่เพียงค้าขาย แต่ยังมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและศาสนา บันทึกยุโรปยุคแรก นักเดินเรือโปรตุเกสโทเมปายริส ผู้เขียนซุมมาออเรียนเท คศ 1512 ถึง 1515 รายงานอย่างชัดเจนถึงการมีอยู่ของพ่อค้าสยามจำนวนมากในเมืองท่ามาลายูและชวา บางกลุ่มตั้งรกรากถาวรในมะละกา ปาเลมบัง และชวาตะวันตก ชุมชนสยามในอินโดนีเซียโบราณ จากหลักฐานทั้งหมด เกาะชวา ศูนย์กลางหลัก โดยเฉพาะเมืองท่าชวาตะวันออกอย่างทุบัน เกรซิก สุราบายา และเมืองหลวงทรูวูลันของมัชปาหิต เกาะสุมาตรา พบในรัฐท่าสำคัญทางเหนือและใต้ เช่น อาเจ ปาไซ ปาเลมบัง และจัมบี บอร์เนียวกาลิมันตัน มีร่องรอยของพ่อค้าสยามในบันทึกชวาทั้งฝั่งตะวันตก ปันติยนัก และฝั่งตะวันออก คูไตมหาคำ บาหลีและลำบอก ปรากฏในบทบาทที่ไม่เหมือนใคร คือเป็นทหารรับจ้าง ผู้ค้าที่ทำงานให้กับราชสำนักในท้องถิ่น บาหลีลำบอกดินแดนเล็กที่มีทหารรับจ้างสยาม ในบางบันทึกชวาระบุว่า ชาวสยามบางกลุ่มถูกว่าจ้างให้เป็นทหารรับจ้าง รับใช้ราชวงศ์ท้องถิ่นในเขตบาหลีและลำบอก โดยเฉพาะในช่วงที่รัฐชวาขยายอิทธิพลไปยังหมู่เกาะเล็กๆ ทางตะวันออก แสดงให้เห็นว่าชื่อเสียงของชาวสยามไม่ได้จำกัดอยู่แค่การค้า แต่ยังรวมถึงทักษะทางการทหารด้วย ใครคือชาวสยามในบันทึกเหล่านั้น คำว่าสยามในบริบทอินโดนีเซียโบราณ อาจมีความหมายกว้างกว่าปัจจุบัน เป็นคำเรียกรวมๆถึงผู้คนที่มาจากดินแดนสุวรรณภูมิพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งรวมถึงกลุ่มไทยล้านนาและลาวใต้ในปัจจุบัน สยาม พวกเขาเป็นพ่อค้า ผู้ควบคุมเรือสินค้าระหว่างหมู่เกาะ ทหารรับจ้าง ผู้ใช้ความสามารถทางการรบในวงสงครามระหว่างรัฐ ช่างฝีมือ ผู้ถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิตอาวุธและศิลปกรรม ผู้ที่ถูกกวาดต้อนมาจากการสู้รบในแผ่นดินใหญ่ เศษเสี้ยวแห่งความทรงจำที่ถูกลืม เรื่องราวของชาวสยามในอินโดนีเซียโบราณ เป็นมากกว่าประวัติศาสตร์การค้า มันคือหลักฐานของอุษาคเนย์ที่หลอมรวมมากกว่าที่คิด เครือข่ายทางทะเลไม่ได้เชื่อมโยงเพียงสินค้า แต่ยังเชื่อมโยงผู้คน วัฒนธรรม และชะตากรรมเข้าด้วยกัน การที่ชื่อสยามปรากฏในเอกสารสำคัญของชวา มลายู จีน อาหรับ และยุโรป แสดงให้เห็นว่าชาวสยามเคยเป็นส่วนหนึ่งของภาพพาโนรามาทางสังคมและเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้มิใช่เพียงผู้มาเยือนชั่วคราว แต่เป็นผู้มีบทบาทในประวัติศาสตร์หมู่เกาะที่ซับซ้อน การตามรอยชุมชนสยามโบราณ จึงไม่ใช่การตามหาอาณานิคมที่สาบสูญ แต่เป็นการฟื้นฟูความทรงจำว่าดินแดนแห่งนี้เคยเชื่อมโยงถึงกันอย่างแนบแน่นเพียงใด ก่อนที่พรมแดนแห่งชาติในยุคหลัง จะมาขีดแบ่งและทำให้เราลืมเลือนเรื่องราวข้ามทะเลเหล่านี้ไป